หลังจากที่เราได้ลองให้ Gemini นะครับปรับแผนการสอนเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้สนุกสนานมากขึ้น ในคลิปนี้เราจะลองให้ Gemini นะครับช่วยเขียนกิจกรรมสนุกสนุกหรือออกแบบแผนให้ใหม่หมดเลย จะมาดูว่าสามารถทำได้น้อยมากแค่ไหน และถ้าเกิดเราอยากให้กิจกรรมนั้นเป็นแบบ Active Learning ตอบโจทย์วิชาของเรา ตอบโจทย์ระดับชั้นที่เราสอนจะทำได้หรือเปล่า ไปพิสูจน์กันนะครับ Generative AI Gemini ช่วยคุณครูพัฒนาการสอนให้ดีขึ้น ลดเวลาในการทำงานเอกสารได้เยอะเลยนะครับ แล้วยังช่วยพัฒนางานของครูในด้านอื่นๆอีกมากมาย สมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆ และลองใช้กันหรือยังครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ และนี่คือ episode ที่ 12 ของ Gemini นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้นะครับในการลองให้ Gemini เนี่ยช่วยเขียนแผนการสอนหรือออกแบบกิจกรรมสนุกๆทั้งชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยขอนิดนึง ก็คือฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องเข้ามาที่ Gemini นะครับ ตอนนี้คุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่าทั้ง Gemini แล้วก็ ChatGPT เนี่ยคุณครูสามารถสมัครนะครับฟรีเลย แล้วก็เข้ามาใช้งาน Gemini แล้วก็ ChatGPT เนี่ยได้ง่าย ๆ นะครับ ประหนึ่งเหมือนกับเวลาที่คุณครูใช้งาน Google นะครับ ใช้งาน Line นะครับ ก็เป็นแชทบอทตัวหนึ่งที่คุณครูต้องการอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์ prompt เข้าไปง่ายๆ แล้วมันก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาตามที่เราต้องการ ยิ่งพิมพ์ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ ได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด หัวใจมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอยากจะได้เทคนิคเพิ่มเติมเราค่อยไปศึกษาในส่วนที่สนใจ เพราะฉะนั้นท่านใดที่อาจจะยังลังเลอยู่นะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นที่อะไรเนี่ย ก็อยากให้ลองใช้ทั้ง Gemini แล้วก็ ChatGPT เนี่ยควบคู่กันไปก็ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทักทาย Gemini ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า สวัสดีครับ ผมเป็นครูมือใหม่นะครับสมมุติว่าสนใจเรื่องการออกแบบการเรียนรู้นะครับ หรือการสอนที่สนุกสนุกครับโอเคนะครับ ลองดูว่า Gemini จะตอบยังไงนะครับโอเค นี่นะครับก็จะมีคำแนะนำนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมมาในประมาณนี้นะครับ ผมต้องการให้คุณช่วยได้หรือไม่นะครับ ก็จะมีการพูดคุยยินดีนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ของคุณดังนี้นะครับ คุณสอนวิชาอะไร ผู้เรียนของคุณมีอายุเท่าไหร่ ผู้เรียนของคุณมีกี่คนนะครับ ผู้เรียนของคุณมีพื้นฐาน มีแหล่ง มีสื่อ แล้วก็ต้องการให้บรรลุเป้าหมายอะไรนะครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญมากๆ ยิ่งคุณครูใส่ไปละเอียดเท่าไหร่นะครับ ตามที่ Gemini มีหัวข้อมาให้เนี่ยนะครับ Gemini ก็จะสามารถช่วยคุณครูเนี่ยออกแบบแผนการสอนได้ละเอียด ได้ครอบคลุม แล้วก็ชัดเจนตรงเป้าหมายมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดหรือ detail นะครับ เวลาใส่ลงไปใน prompt เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าที่ Gemini แนะนำนะครับ แล้วเป็นตัวอย่างออกมาให้เราเนี่ยเป็นประมาณไหนลองมาอ่านกันดูนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราจะต้องกรอกอะไรให้กับ Gemini บ้างนะครับ หัวข้อกลุ่มเป้าหมายจำนวนนักเรียนนะครับ แหล่งสื่อการสอน เป้าหมายในการเรียนรู้นะครับ แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ Gemini เนี่ยได้มีการนำเสนอขึ้นมาให้เราดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการพิมพ์พร้อมในลักษณะแบบนี้นะครับ ผสมผสานกับเทคนิคที่เราได้เรียนรู้ไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยในการสอนวิชาสังคมศึกษากันแล้วกันนะครับ ฉันสอนวิชาสังคม นักเรียนของฉันอยู่ป.4 มีจำนวน 30 คน นักเรียนมีความรู้นะครับ และมีทักษะในระดับปานกลาง ห้องเรียนของฉันมีสื่อการสอนสิ่งสนับสนุนครบพร้อม ขอพิมพ์เพิ่มนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ แบบเรียน คอมพิวเตอร์ iPad อินเทอร์เน็ต และอื่นๆนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญนะครับก็คือส่วนที่เราต้องการให้ Gemini เนี่ยทำการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ ผมก็เขียนว่าฉันต้องการให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ ฉันต้องการให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ ขออนุญาตพิมพ์เพิ่มนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับสิทธิของเด็กจำนวน 1 ชั่วโมง อยากให้เธอนะครับ อันนี้ผมกำหนดบทบาทสมมุตินะครับ การกำหนดบทบาทสมมุติแบบนี้ จะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่ ลุ่มลึกแล้วก็ดีกว่าการพิมพ์พร้อมไปตรงๆนะครับ ผมก็เลยกำหนดบทบาทสมมุติให้กับ Gemini ว่า อยากให้เธอในฐานะครูสังคมที่มีประสบการณ์สอนมาอย่างยาวนาน และเชี่ยวชาญในการสอนเรื่องนี้ ช่วยออกแบบกิจกรรมการสอนที่มีคุณภาพ ให้นักเรียนได้ความรู้และความสนุกใน 3 ขั้นตอนคือ ขั้นนำ ขั้นจัดการเรียนรู้และขั้นสรุปนะครับ ผมก็ จะขออนุญาตกด Enter 1 ครั้ง เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า Gemini เนี่ยจะออกแบบมาให้เราอย่างไร ลองไปอ่านกันดูนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ออกมาค่อนข้างน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา หัวข้อสิทธิของเด็กนะครับ ระยะเวลา 1 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 30 คน แหล่งข้อมูลและสื่อการสอนนะครับ ก็จะมีขึ้นมาประมาณนี้นะ โอ้ แล้วก็มีมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถอธิบาย นักเรียนสามารถยกตัวอย่างนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มาดูขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ก็มีกิจกรรมกระตุ้นความคิด โดยการใช้คำถามนะครับ ถามนักเรียนนะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนความคิดเห็นเกี่ยวกับสิทธิเด็กลงไปบนกระดาษนะครับนำเสนอภาพหรือวิดีโอเกี่ยวข้องกับสิทธิเด็ก ครูให้นักเรียนดูภาพหรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามีสิทธิเด็กอะไรอยู่ในวิดีโอบ้าง แล้วก็มาสู่ขั้นของการจัดการเรียนรู้ 40 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการกลุ่มที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมฐานการเรียนรู้ด้วยนะ อันนี้น่าจะใช้กิจกรรมเป็นฐานนะครับ โดย แบ่งฐานออกเป็นทั้งหมด4ฐานในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อภิปรายนะครับ เสร็จแล้วอภิปรายแล้วก็มีขั้นสรุปตรงนี้นะครับ สิ่งที่ขาดหายไปหรือสิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถพร้อมเข้าไปเพิ่มเติมได้ ในที่นี้นะครับผมจะลองพิมพ์คำสั่งเข้าไปเพิ่มเติมว่าฉันต้องการนะครับ เกมสนุกสนุกเข้าไปในขั้นของการจัดการเรียนรู้ด้วย หรือจะเป็นที่ขั้นนำก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณครูจะพร้อมหรือพิมพ์คำสั่งเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่านะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด สิ่งสำคัญคือเราสามารถเพิ่มเติม สิ่งที่เราต้องการได้ก็คือการพิมพ์พร้อมหรือพิมพ์คำสั่งเข้าไปนะครับ ในส่วนย่อยๆ ในส่วนที่ต้องการได้เลย ก็จะทำให้แผนการจัดการเรียนรู้หรือกิจกรรมที่เราต้องการเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
2,000 years later.
ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการนะครับ ก็ต้องการจะปรับแผนเล็กน้อยโดยการพิมพ์พร้อมหรือคำสั่งเข้าไปประมาณนี้นะครับ ในขั้นนำฉันต้องการเกมสนุกสนุกเช่นเกม 20 คำถาม หรือกิจกรรมกะหล่ำปีเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของเด็กนะครับ และในขั้นการจัดการเรียนรู้ฉันต้องการเกมตอบคำถามเช่น Kahoot Quizizz หรือ Blooket ช่วยเพิ่มและปรับกิจกรรมทั้งหมดให้ด้วยนะครับ และช่วยทำให้เวลาจัดกิจกรรมกระชับมากขึ้น ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกได้เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตคัดลอกไว้เกิดข้อผิดพลาดจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ ลองมาดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ปรับปรุงใหม่นะครับโอเค นี่นะครับ มีเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้นะ นี่นะครับเกม 20 คำถาม คุณครูเตรียมคำศัพท์เกี่ยวกับสิทธิของเด็ก 20 คำนะครับ เขียนลงโอเคนะครับ อ๋อ แล้วก็มีกิจกรรมแทรกเข้ามานะครับ ตรงนี้ น่าจะกิจกรรมมากเกินไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะ prompt เข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ อ๋อ พอเราให้ใช้เกมนะครับ มันมีการปรับกิจกรรมเข้ามาให้เราทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ คือการจับใส่หมดเลย อันนี้อาจจะไม่ทันเวลาไปนะครับ ผมจะลองพิมพ์ prompt เข้าไปเพิ่มเติมว่าช่วย เลือกกิจกรรม ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด เช่นนะครับ เกมกะหล่ำปีนะครับ เกมกะหล่ำปี หรือเกม 20 คำถาม เลือกมา 1 กิจกรรมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เกมตอบคำถามนะครับ เลือกมา 1 อันเท่านั้น และ ยัง คงกิจกรรมกลุ่ม ที่เป็นฐานการเรียนรู้เอาไว้นะครับ ที่เป็นฐานการเรียนรู้เอาไว้นะครับ โอเคนะครับ อาจจะพิมพ์ตกพิมพ์หล่นบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ AI เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฉลาดมากขึ้นแล้วนะครับ บางครั้งเราพิมพ์ ผิดพิมพ์ตกบ้างมันก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราต้องการอะไรนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ให้เหลือแต่เกมกระหล่ำปีเรียบร้อยแล้วนะครับ เยี่ยมนะ นี่นะครับ โอเค ก็มีฐานการเรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ กิจกรรมที่ 3 ก็คือเลือก 1 แพลตฟอร์มนะครับ เราจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณครูไม่อยากสร้างเกมเองก็ไปค้นหาเกมในที่คุณครูใจดีหลาย ๆ ท่านสร้างเอาไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Kahoot หรือว่า Quizizz นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ท่านใดที่มีเทคนิค มีไอเดีย มีวิธีการอะไรที่สามารถ สร้างแผนการสอนที่สนุกสนุกนะครับ ได้ความรู้นะครับ หรือว่าคุณครูท่านใดต้องการให้แผนเนี่ยมัน Active Learning ก็สามารถที่จะพิมพ์ prompt เข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ และทุกท่านสามารถแบ่งปันไอเดียนำเสนอข้อมูลดีๆที่ล่างคอมเมนต์นี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่นๆได้เลยนะครับ TEACHDENT shared ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านในการพัฒนาการสอน และท่านใดที่ยังลังเลเกี่ยวกับการใช้ AI ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Gemini เนี่ย TEACHDENT shared ก็อยากจะบอกว่าให้เริ่มลงมือเล็กๆ ลองทยอยเรียนรู้วันละคลิป 2 คลิป แล้วก็สร้างความคุ้นเคยเกี่ยวกับ AI ทั้ง 2 ตัวนะครับ เชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกท่านจะได้ใช้ประโยชน์และได้ประโยชน์จากการใช้งาน AI ในด้านต่างๆ ในงานของครูอย่างแน่นอนฟันธงแต่ก็ไม่อยากให้เชื่อ อยากให้ไปพิสูจน์กันด้วยตัวเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจนั้น ตามกันต่อได้เลยนะครับ